ตรนั้นเป็นกุดใจรักด้วยก่อกุดห้องใจรักหรือเปล่าใช่ไหมอ่าเพราะนั้นกุดใจรักมันจะกินมาแค่รูปแค่นั้นเองในภาวะที่เป็นรูปทั้งหลายอยากละเอียดกลางรูปกายรูปใจเนี่ยมันก็เป็นใจรักทั้งนั้นแต่ในส่วนที่วิปัสสนาเนี่ยกุดใจรักเข้าไม่ถึงนะเพราะเป็นนามใช่ไหมนามอยู่เหนือกุดใจรักอ๋ออันนี้ค่อนข้างไปไกลแล้วนะ นะทางไปไกลดังนั้นง่ายๆก็คือว่าตัวทุกข์เป็นตัวขยายในเรื่องของการเกิดตัวไม่ทุกข์เขาว่าไม่ทุกขกับสุขอันเดียวกันหรือคนละอันไม่ทุกขกับสุขคน,น,น,นอันเดียวเป็นภาวะเดียวกันหรือคนอลอนคนลอนนะถ้าไม่ทุกข์เนี่ยม,มันไม่ได้หมายถึงสุขนะ แต่มันหมายถึงอาจจะทุกข์ก็ได้แต่ใจเราไม,ม่ไม่ทุกข์เพราะว่าจิตไม่ทุกข์คือภาวะของจิตนะเขาว่าภาวะของนามคือไม่ทุกข์แต่ภาวะของทุกข์ภาวะของรูปใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบ,ยบระหว่างทุกข์กับไม่ทุกข์ตัวไหนเป็นการเกิดตัวไหนเป็นการดับ ไม่ทุกเป็นการดับทุกเป็นการเกิดเป็นสมุทัไทยใช่ไหมทุกเป็นสมุมมาจากสมุทัไทยแต่ความไม่ทุกมันเป็นนิโรธก็เป็นการดับนั้นคือทั้งหมดของการขยายมาเป็นภาวะคู่จากการเกิดดับผู้หญิงผู้ชายหนักเบาปวดไม่ปวดอะไรพวกนี้มันมาจากทั้งสองอย่างแต่ต้นเหตุมาจากการเกิดและการดับเท่านั้นเองเขาเรียกว่าตัว สมุทัยกับัวนิโรธตัวสมุทัยเป็นเหตุของทุกข์ตัวนิโรธเป็นเหตุของไม่ทุกข์แต่นิโรธไม่ใช่เป็นเหตุของสุขนะความทุกข์กับสุขจริงๆแล้วมันก็อันเดียวกันแต่มันคนละขั้วนะนันเองสมนะสมุติอ,อ,อ,อย่างนี้นะนี่สมมุติว่าทุกข์อันนี้ก็คือสุขเงี้ยแต่ถ้าหากว่าไม่ทุกข์เนี่ยมันไม่มีตัวนี้เลยอนะนี่ มันไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้แต่มันมีอะไรน้ําที่อยู่ข้างในน้ําที่อยู่ข้างในมันไม่อยู่นี้มันพร้อมที่จะไปไหาก็ได้นะแต่ขวดถ้ามันเปลี่ยนหัวเป็นท้ายท้ายเป็นหัว,หว,หวไม่ได้นาทีเหมือนน้าในขวดราใช่ไหมอันนี้คือความต่างดังนั้นเวลาในภาคปฏิบัติให้ให้เราสังเกตแค่สองอย่างนี้ก่อนสองอย่างคือเวลานั่งมันก็ยินงเพระาะอะไรชัดหนักใช่ไหมก็เพราะว่าที่ ถ้ามันตรวจมันต่อไปมันก็จะนําความหนักของกายไปสู่ใจด้วยความไม่สบายของกายก็ไปสู่ใจด้วยแต่ในกรณีที่ความหนักหรือความไม่สบายของกายเนี่ยไม่ให้มันไปกินใจได้ไหมไม่ให้ไปถึงใจได้ไหนมนั่นคือเราต้องมาสร้งางกรงนั้นเองจะทำไงให้ความหนักความไม่สบายของกายเนี่ยให้ไปกินเนื้อที่ของใจเราก็จะมาสร้างตัวฉนวนคือตัวอะไร ตัวสติสัมปชัญญะคือความตื่นรู้เป็นฉนวนตัวตื่นรู้นี่เองมันจะเปลี่ยนตัวทุกให้เป็นตัวไม่ทุกเปลี่ยนตัวหนักให้เป็นตัวไม่หนักแต่หนักไม่ได้หมายถึงเบานะถ้าถ้าเปลี่ยนหนักเป็นเบานั่นก็คือเปลี่ยนกดนอันิจจังโคตรไปสู่กดทานเองใช่ไหมแต่เปลี่ยนตัวหนักไปสู่ตัวไม่หนักคือออกมาจากขั้นหนักทั้งเบาเลนงเข้าใจนะเข้าใจได้ไหมโอเคเข้าใจได้ ดังนั้นในช่วงของการปฏิบัติเนี่ยเราจะเน้นให้ไปดูสองอย่างนี้ก่อนเวลาเดินโยกบก็รู้แค่อะไรหนักกับเบานะหนักเบาคาว่าหนักกับเบาเนี่ยดูอาการของกายดูอาการม,นะมันนะแต่ไม่ใช่ดูกายดูอาการของมันสมมุติว่านานมานะอยู่ในที่เย็น รู้สึกมันเบาออกไปข้างนอกร้อนรู้สึกมันหนักใช่ไหมอาการร้อนก็เป็นอาการหนักแต่ถ้าเรามีสติสัมยาชนอืดด่นรู้มันเข้มแข็งถ้าเราอยู่กับตัวอากาศที่เบาคือเย็นเนี่ยเรารู้สึกสบายเราชอบใช่ไหมมันเข้าสู่กายสู่จิตแล้วแต่พอออกจากห้องนี้ไปรู้สึกอุน่นอ้าวแล้วหนักล้วรู้สึกเป็นไงไม่ชอบก็แสดงว่าเรายังไม่มีตัวถือรู้เลยใช่ไหมมันก็จะทะลรู้จาก ความร้อนความอยากของร,รูป<ม>หรือกาย<ม>ก็มันไปสู่จิตตอนนั้นเองคือภาคปฏิบัติของเราว่าจะสร้างตัวตื่นรู้ระหว่างหนักกับเบาได้อย่างไรระหว่างสุขกับทุกข์ได้อย่างไรระหว่างร้อนกับเย็นได้อย่างไร<ม>ก็<ม>พยายาม,มทาจุดนั้นให้มากที่สุดอันนี้คือเป้าหมายของเราสําหรับในชั้นคนที่ผ่านมานะพยายาม,มขย,ายามับตรงนี้ให้บ่อยขึ้นคุณกบทิ้งเวทีไปนานเป็นผู้ใหม่หรือเป็น ผู้เก่งเก,าก่าเก่งใหม่ไม่ราบเข้าไปเข้าไปะองค์ยังไม่ไหวแนละ้วเพราะฉะนั้นวิธีการขึ้นไาวคือคุณทิ้นทงนานไม่ได้ทีเดียวนะทิ้งนางนาเป็นข้าวบูดไปเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าระวังก็พยายามในช่วงที่เราสัมผัสอะไรยังไม่ชัดต้องทําบ่อยๆหน่อยคือทําความรู้สึกตัวบ่อยๆหน่อยจนกว่ามันจะพ้นอันตรายพ้นอันตรายหมายความพ้นเขตภาวะของรูป เพราะในภาวะของรูปนะอันตรายอันตรายที่อะไรคุณพิชัยคุณตอบวิธีทีนี้ตรงเป๊ะเลยอันตรายของบวดไตลนะใช่คุณตอบเป๊ะเลยทีนี้อันตรายกดไตลัคเป็นกวดที่อันตรายเพราะมันผันวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ถ้ากดไตรักนี้ถ้ายังไม่มีตัวสนวนตื่นรู้เนี่ยกวดไตลักเนี่มันก็จะลุกเข้าไปสู่จากลุกไปสู่นามด้วยใช่ไหมตรงนั้นคือเป็นสมูทัย ถามว่าความไม่สบายปวดไตรักที่มาอยู่กับรูปเนี่ยเป็นสมุทัยได้ไหมอ่าตัวนี้คุณวิชัยตอบไม่ง่ายนะกวขคอแต่ละที่ลุกลามอยู่ในเขตของรูปเนี่ยเป็นกวดไตลักได้หรือไม่เออเป็นสมุทัยได้หรือไม่อ่าทุนนี้ให้เวลาคิดหน่อยสําหรับนักเรียนเก่า อย่าลืมว่าสมุทยัยนั้นถือว่าเหตุของทุกนั้นท่านเน้นไปที่ความอยากสาประการใช่ไหมหนึ่งความอยากได้สองการได้สมอยากสาการไม่อยากได้มีสามอย่างใช่ไหมถ้าสามอยากนี้เกิดขึ้นในใจของเราก็โอเคมันไป็นกุดใจรักเข้าไปแล้ว เข้าไปสู่จิตแต่ว่าเราไม่เรียกว่าใจละเราเรียกว่าตัณหาสามหรืออากุศลบมุนสามใช่ไหมก็คือการมาตัณหาเพราะว่าตัณหายี่เพราะว่าเพราะนั้นในกรณีที่เป็นสมุทัยต่ื่อมันเกิดอยากเท่านั้นร่างกายเนี่ยมันอยากหรือไม่อยากเป็นไหมเชื่อวหิวข้าวเนี่ยเราไม่เรียกว่าอยากข้าวนะถ้าอยากข้าวนี่เป็นเรื่องของจิตใช่ไหมแต่หิวข้าวเป็นเรื่องของ ธรรมชาติของกายเราต้องตอบสนองใช่ไหมถ้าคุณหิวข้าวคุณไม่กินคุณผิดผิดธรรมผิดศีลนะแต่ถ้าคุณอยากข้าวคุณไม่ตอบสนองคุณผิดไอผิดธรรมเหมือนกันเลยผิดธรรมเพราะอะไรถ้าร่างกายถ้าเราไปทรมานเขาเนี่ยม um, e ันผิดเพราะอะไรเพราะเขาเป็นธรรมอันหนึ่งเขาเรียกลูกไปธรรมอแต่ว่าเราส่วนใหญ่เราก็ไปเผลอทรมานร่างกายปฏิบัติธรรมพุทธเจ้าทรมานร่างกายเกือบตาย ท่านบอกมันเผอไปถึงหกปีเนี่ยนะพอท่านพลิกปั๊บเนี่ยกลับไปทรมานกิเลสไปทรมานจิตไม่รู้เลยแต่ทรมานกายทีแรกก็คิดว่ากิเลสมันจะเกิดจากกายแต่ความจริงไม่ใช่กิเลสเกิดจากใจที่เราไม่รู้เกิดจากความไม่รู้เท่านั้นดังนั้นเรามานี่ก็โดยวิธีการนี้เราก็ไม่นิยมทรมานกายเท่าไหร่แต่เราต้อง ทนเท่าที่ทนได้ทนอย่างตื่นรู้นะแต่ถ้าไม่ทนเลยก็ไม่ได้ก็เราแค่ติดสบายกลายปเยป็นขี้เกียจไปแต่ก็ต้องทนหน่อยทนเพื่อเป็นที่ตั้งของการศึกษาไม่ได้ทนเพื่อที่ให้เป็นตะบะทนเพื่อเป็นตะบะมันกลายเป็นสมถะใช่ไหมทนเพื่อเป็นที่ตั้งของการศึกษาเป็นวิปัสนาเช่นเรานั่งไปสักสิบนาทีรู้สึกหนักละ ทีนี้เราต้องการศึกษาว่าเขาดูสักอีกสินาทีหนะ้าเป็นยังไงการเกิดขึ้นจากสิบไปถึงยี่สิบเนี่ยความปวดมันเป็นยังไงก็ศึกษาอาการของิตดไปแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะดูกายไปจนกระทั่งกายเขาบอกไม่ไหวแล้วนะใช่ไหมหรืใหม่แล้วรักขยับให้เขาหลักตรงเนี้ยอันนี้ทาเพื่อการศึกษานั่นได้แต่อย่าทำด้วยความไม่รู้ ทำด้วยความก็น,นั่งแช่อยู่ตรงนั้นน่ะสามสนาทีชั่วโมงพอเต็มที่แล้วก็พลิกเปลี่ยนไปเลยอันนี้ก็คือกระบวนการของตัวความเคยชินตลอดนะดังนั้นในวิธีการแบบเคลื่อนไหวเนี่ยเราจึงใช้เคลื่อนไหวอยู่สองระบบหนึ่งเคลื่อนไหวในรูปแบบคือการโดยจงกลมสร้างจังหวะสองการเคลื่อนไหวนอกรูปแบบคือการใช้ชีวิตจริง ถ้าหากว่าเราไปใช้เช่นไหวนอกรูปแบบแล้วยังรู้สึกไม่ค่อยได้มันยังแหลมอยู่ความเคยชินอยู่ก็ให้รู้ว่าเรายังอยู่ในอารมณ์สมถันะแต่เมื่อใดเราจะต้องประคองความรู้สึกตัวเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบแต่พอรูปแบบเราู้ว่ามันทําไม่ได้มราทายากก็ให้รู้ว่าอารมณ์ของเราอยู่ในขอบเขตของรูปนามอยู่ ซึ่งก<ม>็จะต้องประคองต่อไปแล้วก็ใช้การศึกษารูปต่อไปอการดูหนักดูเบาดูเคลื่อนดูไว้ดูร้อนดูเย็นของร่างกายให้ชัดๆต่อไปเรื่อยๆให้จิตมันเข้ามาเสษคุ้นอยู่กับอาการของกายให้มากจนกระทั่งว่าจิตของเรามันกลับมามาอยู่กับความทุกข์ความไม่สบายของกายอย่าง รู้สึกตัวอย่าไม่รู้สึกว่าเป็นการทรมานอย่าไม่รู้สึกว่าเป็นการอิ่ครับแต่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้และหาคำตอบได้จากมันโดยที่มันมีอยู่เพื่งความอานที่อยู่ความง่วงที่อยู่ความไม่สบายความปวดความเมื่อยอยู่แต่ว่าเราไม่รู้สึกรู้กับมันแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติหนึงที่เราจะต้องอยู่กับเขาเราต้องอยู่กับเขา ใช่ไหมแต่ที่แล้วมาเราคิดอย่างนี้นะที่เราก็ได้ศึกษาเรื่องมีศาสนาเราที่อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้มันหนักก็ได้ฉันก็ไปได้ดี การที่อสีขาก็คือเรียนจากไ้รับเริ่มเป็นไรสีขาใช่ไหมการที่เรียนได้รับเป็นไรสีขาได้สิเนคือเปลี่ยนนากเรียนจาการเป็นสีและขาเปียนทุกเป็นสีแศขาเรียนนาอาเป็นสีแขาทีนี้น่าคิดว่าในไตรับ ในใจศิกขาสามเนี่ยศีลสมาธิปัญญาก็พูดใช่ไหมแต่เวลาในภาคปริเดี๋ยเราใช้คําว่าจิตใจส,สิกขาไม่ใช่คําว่าสมาธิสิกขาเพราะอะไรเพราะสมาธิเป็นผลแต่จิตใจศึกษาเป็นเหตุแต่ถ้าอะไรเกิดขึ้นไม่ศึกษาเรื่องจิตแต่บังคับจิตอย่างเดียวทรมานจิตอย่างเดียวแล้วก็บีบคั้นจิตอย่างเดียวตรงนี้ไม่เป็นวิพัานนาเป็นสมถะ แต่นั้นเราาแช่อยู่มันมีทุกข์มีหนักมีปวดมีเมื่อยอยู่อาการที่เข้าไปเกี่ยวข้องมีสองลักษณะหนึ่งเกี่ยวข้องด้วยการบีบบังคับกดข่มทนอันนี้เป็นอะไรเป็นสมถะแต่อาการความทุกข์ความปวดความเมื่อยความบีบความคับความระอนมีอยู่แต่เข้าไปศึกษาดูอาการโดยละเอียดของมันเกิดขึ้นอย่างไรตั้งอยู่ยังไงกลับไปยังไงเห็นอาการชัดตัวนี้เป็นนิพพานาเพราะเป็นจิตติสีขา แทนที่จะไปดูคือดูอาการของจิตอะว่าจิตมันมันรู้สึกไงต่ออาการอยู่เนี้ยจนกระทั่งว่า,ากายเขาทนไม่ได้จิตก็ต้องไปช่วยเปลี่ยนแต่ถ้าจิตมันขืนมันบอกว่ามันจะแน่จะแค่ไหนความปวดขาในชั้นยะสู้แกจะไปถึงที่สุดที่สามชั่วโมงแกจะว่าไงจิตมันพูดได้แต่การรับไหวไหมรับไม่ไหวตัวนี้เป็น สมรถะเป็นมิจฉาสมาธิทันทีเลยเพราะไปเบียดเบียนกายนะแต่คนส่วนใหญ่เราก็ลงทำอย่างนั้นใช่ไหมแต่เราเข้าใจว่าเป็นการบำเพ็ญตบะเขาเป็นเดียวเป็นพรามณ์เป็นมิจฉาสมาธิไปออกมาเป็นพลังเวทขังเป็นอำนาจเป็นฤทธิ์ป็นเดชเป็นปฏิหารได้แต่มันไม่เป็นปัญญานะแต่ว่าในฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าผู้ศาสนามีสองประเภทคือฤทธิ์ทางกายกับฤทธิ์ทางจิต ลิทธังสมถะและลิทาังวิปัสนาแต่พระพุทธเจ้าเลือกลิทธังวิปัสนาเพราะทําให้เกิดแสงสว่างและปัญญาแต่ลิทาังสมถะก,ก็ให้เกิดธิดเดชปฏิหารซึ่งไม่พระพุทธเจ้าบอกมันไม่จําเป็นไม่จําเป็นไม่ใช่ทางดังนั้นเองในช่วงของเจ็ดวันเนี่ยสำหรับพวกเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการจับอิริบุตรย่อยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คิดว่าไปในสามวันอาจจะรู้สึกเบาเลยแต่ถ้าสามวันยังรู้สึกหนักอยู่นะั่นแสดงว่าเราเข้าใจตัวเองผิดว่าเราคิดว่าเราเป็นวิปัสนาต่เรายังเป็นสมถะอยู่ก็ต้องเลือนไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคน<ด>ในสามวัน,นยังหนักอยู่มาจะเลือนมาอยู่กลุ่มนี้นะจะไปเสียใจกันแล้วกันที่ว่าสอบไม่ผ่านแต่กลุ่มใหม่นี่รู้สึกสามวันรู้สึกเบานีมากเลยก็จะเลือดมาอยู่กลุ่มนี้เหมือนกันแสดงว่าสอบผ่านได้แล้วนะเราแสดงว่าสอบโตอยู่ทางนี้อันนี้ต้องดูให้ ει, ดีตรงนี้กันแล้วกันนะ ดัง <ừ. S 1> นั้นตั้งแต่วันนี้ไปสําหรับกลุ่มที่เคยปริเดิมาแล้วเริ่มเก็บไอเดียบทย่อยแต่ใน,นช่วงไหน,นที่มาสังเกตว่าคนไหนเก็บไม่เป็นจะมาต้องขอสิทธิ์ที่จะเข้าไปเตือนด้วยนะคุณแรงเดินแรงเกินไปเดินเร็วเกินไปนะอาจจะต้องใช้สิทธิ์ตรงนั้นด้วยอย่าไปโกรธกันก็แล้วกัน ยังมันยุ่งกับสิทธิส่วนตัวฉันทำไมอั่บอาไม่ได้ตอนนี้เราอยู่ในสถานะกำลังฝึกนะก็จะต้องเข้าไปอินไซต์กันกันในบางเรื่องที่เราเพราะเนื่องจากว่าดังได้บอกเบื้องต้นว่าเรามาใช้สถานที่นี้ไม่ใช่ธรรมดาเสียค่าใช้จ่ายเพราะนั้นทุกเวลาต้องคุ้มค่าค่าของเราก็คือขอให้เราได้เก็บความรู้สึกตัวให้มากที่สุดนั่นก็คือค่าเพิ่มที่เราต้องการน,นะ เพื่ออะไรสร้างความคุ chính, ้นเคยกับใจเท่านั้นเองเพราะจริงของเราไปคุ้นเคยแต่ความเคยชินนะใช่ไหมความเผลอความเอาแต่ใจความได้ตามอยากเนี่ยมันก็ทําให้เราเป็นทุกข์ไปเรื่อยๆแต่พอเรามาย้อนสอนย้อนความรู้สึกย้อนความเคยชินแล้วรรู้สึกเอออดได้ทนได้ไม่เผลอตื่นตัวได้ง่ายเรียนรู้ได้ง่ายใจกับกายไม่เบียดบังไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นั่นนี่คือเป็นผลสําเร็จของเรานะคือมูลค่าที่เราได้เพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดใน,นชีวิตประจำวันของเราได้ชีวิตของเราก็จะอยู่ด้วยเรื่องยิ้มใบสนะไอ้ความไม่ทุกข์ก็ปรากฏขึ้นเรื่อยๆเพราะเรารู้วิธีดนะังนั้นในวิธีการเนี่ยมุ่งศึกษาให้เข้าใจวิธีไม่ได้มุ่งศึกษาว่าให้ทํามากทําน้อยถ้าคุณเข้าใจวิธีถูกต้องคุณจะทำมากก็ได้ทําน้อยก็ได้แต่คุณเข้าใจวิธีไม่ถูกต้องเราคุณจะทํามากก็ไร่ก็ผิด ใช่ไหมคุณขยันเท่าไรก็ผิดเพราะมันไม่ถูกอ่ะมันผิดทางเพราะฉะนั้นเราเน้นที่ความเข้าใจเราจะเห็นว่าในไตรสิกขาเนี่ยถ้าในภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยในไตรสิกขาในภาคที่สีเริ่มด้วยศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมแต่ในภาคปฏิบัติเริ่มด้วยปัญญาศีลวก็สมาธิใช่ไหมมักลวงปแปลสมาธิที่กับสมาสังเบาเป็นปัญญา สมาวาจาสมากรรมตาสมาชีวะเป็นศีลสมาวยมะา,าสมาสติสมาธิเป็นสมาธิเพราะฉะนั้นเองถ้าเริ่มเรื่องปัญญาหมายความมันต้องเบาไปเรื่อยๆเ,เพราะฉะนั้นในช่วงปฏิบัติขอให้เราได้ตรวจสอบโดยเฉพาะเราเป็นคนเคยผ่านมาแล้วเนี่ยเวลาปฏิบัติไปเขาต้องถามว่าปฏิบัติแบบนี้ดีอย่างไรปฏิบัตินี่เข้าใจอย่างไร เราก็ต้องตอบได้ด้วยนั่นคือคือว่าเราได้สัมผัสค,ความจริงแต่ละเวลาเขารู้สึกว่าเห็นทุกเห็นสุขเห็นหนักเห็นเบาเห็นกายเห็นใจชัดหรือไม่ชัดตามเหตุปัจจัยของสติปัญญาของเรานะนั้นเองในช่วงหมดเวลา้นนี้นเนาะสิบเอ็ดโมงใช่ไหมกินข้าวในช่วงบ่ายสำหรับคนที่เคยผ่านมาแล้วก็ รื่มเลยเนาะแต่สําหรับสถานที่ที่ว่าแยกหลวพ่อต้องไปดูก่อนว่าหมอะไหมถ้ามันไม่เหมาะบาคนจะมานั่งปฏิบัติร่วมกันแต่อย่างน้อยก็อยากให้วันที่สามที่สี่ขึ้นไปปรับอีซก่อนสักสองสามวันวันที่สามที่สามขึ้นไปนก็เก็บก็ได้ในช่วง,รงแรกๆนี้ก็ให้ให้ทำรวมกันก่อน จะปรับอินรีปรับฮ่วงอย่างน้อยก็หายง่วงให้ได้ก่อนสวันนี้นะถึงจะให้เขาไปเก็บอารมณ์งั้นคุณไปนั่งเก็บอารมณ์ในห้องเวลาุมง่วงอง,องพ่อไม่เห็นคุณนะคุณก็ไปนอนน,น,อนอนด้วยเองะนะนอนอนพ้าสิ่ตัวเองเลยทีนี้แต่ถ้าหาว่าคุณแก้ไขที่วอนได้ตื่นรู้เป็นกน็แก้ไขเป็นคุณก็โอเคเสียดายเวลาของตัวเองที่จะไปนอนตรงนั้นใช่ไหมเราก็พยายามสู้พยายามฝืนแก้ไขได้ง่ายกว่าเพราะในช่วงสามวันนี้ก็เป็นว่ันที่ปรับอินรี คือปรับนิวรณ์ให้อ่อนตัวก<ม>่อนสามวันแรกมันก็ต้องง่วงต้องเน้อต้องเบื่อต้องเซ็งต้องปวดต้องเมื่อยเวลานั่งในช่วงที่หนึ่งพอทุนได้ช่วงที่สองที่สามจะไม่ไหวได้ใช่ไหมเราก็จะมาแก้กตรงนั้นก่อนช่วงที่สองที่สามเราก็จะมีการลุกการเดินการย่างการเปลี่ยนนิยบทออย่ยงไรตรงนี้สามวันเราก็ค่อยกกับกันแต่เวลาคุณไปเก็บอารมณ์คนเดียวเราก็ต้องเอาสิ่งนี้ไปใช้ให้เป็นถ้าไม่ฝึกก่อนไปใช้ไม่เป็นนะเพราะนั้นในช่วงเช้านี้ เราเอาไว้เท่านี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมไปรับอาหารกันมีอะไรสงสยัยไหมในแง่เบื้องต้นที่ที่พูดมาทั้งหมดมีอะไรผิดไหมหรือมีอะไรไม่เข้าใจ <c ười> ฟังท<ด>ัน <ๆ S 2> ไหมสำหรับคนที่ไม <c ười> ่เคยฟังเชวาเราสบายแล้มเข้าปิตีติเปสมถร้าปิติสมถะมันจะรู้สึกโลดโผนรล้วก็ตื่นเต้นดีใจมากๆ แต่รู้สึกโปร่งเบาสบายแล้วก็มันสุขอันนี้เป็นวิปัสนาใช่แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอาการต่อกายเท่าไหร่นะแต่เป็นอาการทางใจโดยเฉพาะโปร่งเบาสบายอิ่มอย่างนี้เนี่ยเป็นวิปัสนาแต่ถ้ามันมีผลต่อกายเช่นว่ามันรู้แน่นหน้าอกรู้สึกน้ำหูน้ำตาไหลรู้สึกว่าตื่นเต้นดีใจอันนี้ยังเป็นสมถะอยูน่นะแต่รรวิปัสนามันจะซึมสบายโปร่งเบา ทาบซึ้งไอ้พวกนี้นะอันนี้ก็เป็นปิติประสิทธิทางด้านวิปสัสนาคุณชุนันทาไปไงพร้อมหรอยักเราไปทานที่ไหนหได้เวลาทานเป็นนะนะเราคึ้ข้างล่างจะไปตรงนั้นเลยเรียมาลงตรงนี้ก่อนข้างล่างเลยนะไม่ต้องขึ้นมาที่นี่อีกใช่ไหมอ,อ,อ๋อใช่จบลืมไปขอกรองลมใจขึ้นมาก่อนใ <laughs> นเจ็ดวันพ เอาช่วงบ่ายเด็ดตอนนี้ต้องไปสั่งลาก่วอวนเนี่ยจะในอันนั้นเจ็ดวันนี้นะฉันไม่ได้ <c oughs> อยู่ในประเทศไทยได้อยู่ต่างประเทศนะจะติดต่อฉันไม่ได้ไม่มีสัญญาณเหมือนกันนะแล้วก็เก็บไอ้เข้าในบาทตรงไหนเนี่ยเก็บโทรศัพท์แล้วก็บอกฝรั่งเขาด้วยนะเพราะยังไม่ได้คุยเขาเดี๋ยวหลังเพลนเราลงว่าตอนกลับมาในช่วงเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงนำโทรศัพท์มาด้วย ไม่มีบาทเนาะทีมกล่องไว้นะโอเคแล้วก็ที่บาทที่วัดก็จะใช้บาทมาตั้งน้อยสารุ่นเมื่อวานได้สองบาทก็ลิ้งเลยนะทางโทรศัพท์ทางไอแพดต่างๆเขาบอกว่าห้าวันนี้โล่งเลยนะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซก็ไปหาถึงบางคนมีก็ที่วัดทำสัญญาณไม่ค่อยมีนะอับสัญญาณนะก็กลงเนาะ ก็ไปสั่งเสียกัน่ว่าจะให้มีเบอร์กลางติดต่อได้เอาบอรคุณคุณนะคุณชุนันทาก็เขียนตัวใหญ่ไว้ข้างๆกล่องนะว่าใครจะบอกว่าแต่บางคนบอกว่าฉันมีหมอป่วยไม่สบายเดี๋ยวหมอถามมาเรื่องอันนี้ก็ก็บอกให้คุณชุนันทาแล้วกันนะชุกเฉินยังไงแล้วบางคนก็ เอามาก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเก็บเครื่องสับหมดอ่ะทนี้ตอนเย็นๆเรามาผ่านไปได้เสียงยืนเสียงนู้นนูนน้เอ๊ะไม่ใช่เสียงคนคุยกันสองคนเป็นเสียงคุยคุยกันคนเดียวถามไปทำไมเอาโยงเอาเครื่องสับไปใส่บัตรใส่ไปเครื่องหนึ่งยันอีกเครื่องอ้าวทำไมปะรู้ว่าหลวงพ่อจะเก็บเครื่องหนึ่เซฟเครื่องไว้เลาวมีกันได้ยังโอ้เรียบจัดเลยนะ ไม่ได้เลยถ้ามันมีเครื่องที่สองหลวงพ่อต้องค่าถ่ายเก็บแล้วเอาค่าถ่ายพันหนึ่งกันแล้วกันเอาค่า,าเก็บค่าถ่ายเพื่อเพื่อการเซฟยมเองเนี่ยเพราะว่าอะไรพวกเจ้ากรรมในเวรของเราจะมาขอส่วนบุญตอนที่เราภาวนาเพราะฉะนั้นเขาก็อาศัยอะไรที่มันลิงก์กันเราได้นะโทรศัพท์อะไรเขาก็จะมาลบกวนตอนนั้นแหละเรื่องไม่น่าจะเป็นมันก็เป็นเรื่องไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดพราะวิบากกรรมของเรามีอยู่ เพราะนั้นเพื่อให้มีวาก,กาตามตัวเราไปถึงแล้วก็ตัดสัมพันธ์ไปก่อนนะเพื่อไม่ให้กวน <c oughs> เพราะว่าอย่างเหมือนเราเป็นนี่เขาเป็นแสนนี่เขาเป็นรั่วเราไปหาเงินมาได้เขาตามตามวงเลยนะเจ้านี่เราเมือกับเขารู้ว่าเราเํามาพาับ <c oughs>